เรามานั่งรถนะคะทุกคน พี่เขาคิดห้าสิบบาท นั่งรถ เราดูตลาดนะคะชม
เดี๋ยวดูก่อนเนี่ย หลายปีแล้วครับ
อ๋อ วันหนึ่งก็ได้เยอะอยู่นะ
ได้
ทุกวันเสาร์เนาะถ้าหนูก็มาบ่อยอยู่
ทุกวันเสาร์
ค่ะ แล้วถ้าไม่ใช่วันเสาร์พี่ไปทำอะไรคะพี่ ว่าจะพามาเที่ยวที่นี่ ไปเรื่อยๆค่ะทุกคน เจอเด็กๆแล้วค่ะ อีก สนุกดีค่ะทุกคน
วันนี้หายหมดเลย
คนกำลังหลายเนาะจ้า ถ้าสิไทยตามบ่ได้เด้อจ้าตอนนี้คนหลายแล้วจ้ะ รอบนึงตลาดเนี่ย
ลงไปเปล่าอันนี้เดี๋ยวรับตัวมาพร้อมโปรเลยเปล่า
หลายหลายโลประมาณสองโลมั้งค่ะ
คนละ คนละรอบ สองรอบพอดีเลย
ประจำตลาดใช่ไหมคะ <laughs> พี่ถ้าไปกลับอย่างนี้พี่ที่พี่ลากหนูนี่กี่กิโลคะ
ลมเลย ประมาณ กิโลครับ
เราจะมากลับรถนานระยะทางไกลไหมคะ
สองร้อยเมตรประมาณไปกลับก็
ใช่ไหม ถึงโลไหม โอเคค่ะ ไม่ถึงโลนะ
เออไปบ้านเธอ
จอดนะคะทุกคน จะครบรอบแล้วนะคะทุกคนเราก็เตรียมตังค์ไว้ให้พี่เขา
เฮ้ยวันนี้ก็แฟร์ดีแฟร์ดี
ไปมาเลย รถคันที่น้องอ้อยนั่งนะคะทุกคน
ท่านใด มีจิตศรัทธาจะกราบไหว้ องค์เจ้าแม่ทับทิมที่ศาลรถเราจอดคอยท่านไว้ด้านนี้ครับรถเรารับส่งนะครับ บริการท่านฟรีนะครับไปกลับฟรีนะครับที่ศาล
สวยมากค่ะ ได้ค่ะ เป็นห้องน้ำค่ะลูก แม่มาถ่ายกับรถมาอยู่ตรงนี้ เข้ามาดูได้เลย สวยมากค่ะเด็กๆก็ ค่ำแล้วเนาะจ้าเพิ่นเปิดไฟแล้วเด้จ้า ตลาดชากแง้ว งามแห้งจ้ะพี่น้อง มาเลาะเด้อจ้า มาเลาะของกินแบบหลายเลยเด้อจ้า
เอาไหน เนี่ยเหรอ กล่องใหญ่กล่องเท่าไหร่คะเนี่ย
เลือกเลย
ตรงนี้นะ หวานหน่อยเนาะ
หวาน
นางนี้พี่เกลือหรือบวยดีจ้า
พี่สัน
เกลือนะร้อยยี่สิบแปดบวกกับเจ็ดสิบร้อยเก้าสิบแปด
เดี๋ยวนี้เลือกมาจาก อันไหนสวยไหม
อันนี้
อันนี้สวยสวย
เอาพวงนี้จ้า ว้าว ยังไม่ปล่อยโอเคค่ะ
ไปเลยจ้า
แล้วหนูก็เอา สีเขียว ไร้เมล็ดพรีเมียม ตรงไหน รถเท่าไหร่จ๊ะ
อันนั้นสามร้อยค่ะ
ป๊าป๊าสามร้อย
หวานมากกรอบเลย
ได้อยู่ป่ะนุ้ย เอาโลนึงค่ะพี่ สีเขียว นี่
อืม เอาแค่ถุงนี้
ได้
เอาแค่หนึ่งถุงเนาะ
ได้ค่ะ
สองแปดสอง
สตรอเบอรี่เจ็ดสิบบาท
สามสี่แปด
เอาไตปลาค่ะ
ครับผม
กล่องเท่าไหร่คะ กระปุกเท่าไหร่
ห้าสิบบาทครับ
เอากระปุกหนึ่ง แล้วก็เอาสตอสตอขายยังไงอะ
ถ้าด้านบนไม้ละร้อยพี่ด้านล่างไม้ละห้า
เอาเอาด้านบน
เลือกเลยไม้ไหน
ด้านบนมัดเลย เอาเอาสองกระปุกก็ได้ค่ะ
ได้ครับได้
นี่หนูตังค์หนู
เลย
ให้นุ่มกินหน่อยให้นุ่ม
น่ากินมากค่ะ
เป็นสองร้อยบาทครับ
หนูมาซื้อ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ
ค่ะกี่กระปุกคะ มันจะมีแบบ อันนี้โลหนึ่งนี่ครึ่งโล
หนูเอาแบบกระปุก
ค่ะกี่กระปุกคะ
เอาสองแล้วกันค่ะ
สองเนาะ อืมแปดสิบค่ะ
เอาเรดิชค่ะ
ค่ะ อ่าใส่
กับมะเขือเทศกล่องหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็แครอทมัดหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ทานตะวันอ่อน ค่ะ ค่ะ
เลือกเลยจ้าชุดละหกสิบ
ค่ะเป็นชุดค่ะ
ไปจัดการ
หวานหวานเค็มหรือหวานอย่างเดียว
เอาหวานเค็มค่ะ เอาหวานเค็มค่ะชุดเท่าไหร่คะ
เอาผสมชุดละหกสิบค่ะ
หนูเอาสองชุดค่ะ
ได้ค่ะ
เพราะนั้นเราเอาหวานเค็มเนาะอร่อย ทำเลยค่ะค่ะทำเลย
เจ้าของเขายังบอกเลยวันนี้ กล่องขายน้อยเนาะ เจ้าของเจ้าของ
ขายดีทุกวัน ทุกเสาร์
ใช่ หนูเอากี่กล่องคะ หนูเอาสองกล่องเลย
สองกล่อง
อ้าวพอ มาทอนตังค์เร็ว
สิบชิ้นเหรอ ได้ ราคาไม่เท่ากัน เอาเยอะๆเลย เอาสองกล่องก็ได้นี่คะ ใช่ ต้องเราเลือกเอง
สองเลยเหรอ
ใช่สองกล่อง จัดไปเอาอะไรนะเซลมอนนั่นไงเซลมอนอะไร
อันนี้ไหม
มึงจะกินอะไรมึงหยิบดิ เลือกเลยครับ ฟังเท่าไหร่ก็หมดครับ มันก็น่ากินค่ะ
อีกอันหนึ่ง
โอเค จ่ายตังค์รวมกันนะคะ สิกลับแล้วเด้อจ้า มารีวิวของกันนะคะ เราได้ของเยอะมาก ของขาวของหวานผลไม้ค่ะ บักพริกค่ะ บักพริก ซูชินะจ้า น้ำตาลมะพร้าว มีแครอทนะจ้ะ มีบักสตอจ้า ของโปรดทั้งนั้นเลยจ้า สำหรับคลิปรถตลาดน้ำอ้อยเอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำอ้อยด้วยจ้า สวัสดีจ้า บักพริกกะเหรี่ยงจ้า น้ำตาลมะพร้าวจ้าสองกระปุก งอกทานตะวัน สตอ บักสตอนี่มัดละร้อยเนาะจ้า แครอทยี่สิบบาทจ้ะ มะเขือเทศเก้าบาท เรดิสยี่สิบจ้ะ ไปตามหาของมาเฮ็ดกับข้าวอีกแล้วจ้า ได้ผลไม้นำเด้จ้ะ บักองุ่น บักองุ่นไร้เมล็ดนะจ้ะ อันนี้ขนมเบื้องเลยจ้ะ เฮามาเฮ็ดกินเองเนาะจ้ะ มีไส้หวานกับไส้เค็มจ้ะ กล่องละหกสิบบาท มีครีมให้แยกให้ต่างหากเนาะจ้า คือเฮ็ด คือเล่นให้หน่อยเนาะจ้ะ แล้วก็กินบัดนี้ ได้ขาหมูมานำจ้ะ ขาหมูใหญ่ขาหนึ่ง คากิสองจ้า